ไปกันที่ไปรษณีย์ท่าบ่อนะท่านผู้ชมครับครบรอบนะครับ1ทศวรรษก็เลยจัดการทำบุญครบรอบ1ทศวรรษหรือว่า10 ปีบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็ครบรอบ16 ปีแห่งการก่อตั้งไปรษณีย์ท่าบ่อครับ เช้าวันนี้นะครับที่สำนักงานไปรษณีย์อำเภอท่าบ่อหนองคายนางสาวกัญญกรนะครับธนูถนัดผู้จัดการสถานีไปรษณีย์ท่าบ่อพร้อมด้วยหัวหน้าไปรษณีย์สาขาต่างๆนะครับพนักงานประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน7รูปเนื่องในปีครบรอบ1ทศวรรษหรือว่า10 ปีบริษัทไปรษณีย์ไทยและครบรอบ16 ปีแห่งการก่อตั้งไปรษณีย์ท่าบ่อรวมถึงการครบรอบของการสถาปนาบริษัทไปรษณีย์ไทยหรือ130 ปีของการจัดตั้งไปรษณีย์ไทยครับ ทางด้านนางสาวกัญญากรกล่าวว่านะครับไปรษณีย์ท่าบ่อนี่นะฮะได้ทำการก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2540 นับปัจจุบันก็เป็นเวลาถึง 16 ปีแล้วครับท่านผู้ชมแห่งการก่อตั้งไปรษณีย์ท่าบ่อนะครับแล้วก็ในปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ1ทศวรรษหรือว่า 10 ปีบริษัทไปรษณีย์ไทยหลังจากได้พัฒนาการเรื่อยมานะครับตั้งแต่รัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2470 ครับท่านผู้ชมต่อมาให้มีการพัฒนาเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยและในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2520 ได้เปลี่ยนสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับชื่อการสื่อสารแห่งประเทศไทย และเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2546 ได้จัดตั้งบริษัทไปรษณีย์ไทยพร้อมทั้งได้มีการพัฒนาองค์กรนะครับทั้งบุคลากร การให้บริการที่ดีนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนและการบริการที่ประทับใจทั้งการขนส่งวัสดุนะครับการให้บริการติดต่อสื่อสารทั้งในประเทศและต่างประเทศนับถึงปัจจุบันเป็นเวลา 10 ปีของการสถาปนาบริษัทไปรษณีย์ไทยหรือ 130 ปีของการจัดตั้งไปรษณีย์ไทยครับ ซึ่งจะมุ่งเน้นการตลาดการสื่อสารควบคุมไปกับการพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับทั้งตลาดขนส่งและก็ตลาดค้าปลีกการเงินนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการด้วยและขยายโอกาสทางธุรกิจโดยเปิดบริการใหม่ๆครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และในวันนี้นะครับจึงได้ถือโอกาสทำบุญตักบาตรเนื่องในวันดังกล่าวเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับไปรษณีย์ท่าบ่อและไปรษณีย์ไทยต่อไปครับ